กัณฑ์ที่ 213 คัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดก ว่าด้วยเรื่องมโหสถตอนสุดท้าย ดำเนินความว่า พระเจ้าจุลนีพรหมทัตทรงเชื่อถือตามถ้อยคำแห่งเกวัฏพราหมณ์แล้ว ก็กรีธาทัพออกไปล้อมพระนครน้อยๆก่อน เกวัฏพราหมณ์ก็ผ่อนปรนเข้าไปเจรจาให้พระยาเมืองน้อยๆ ยอมมาเข้าเป็นพรรคพวกของตน แล้วยกไปล้อมเมืองใหญ่ๆ จนได้พระนครมากขึ้นมากขึ้น ส่วนบุรุษสอดแนมที่พระบรมโพธิสัตว์เจ้าจัดส่งไปไว้ในสำนักกษัตริย์ทั้ง101พระนครนั้น ต่างก็ส่งข่าวแจ้งเหตุการณ์ไปให้พระบรมโพธิสัตว์เจ้าทราบเสมอไปว่า บัดนี้ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้บ้านเมืองไว้เท่านั้นเท่านั้นแล้ว ขอพระองค์อย่าได้ประมาทนอนใจเลย พระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็ตอบไปว่า เรามิได้ประมาทนอนใจ ท่านอย่าได้เป็นทุกข์ถึงเราและบุตรภรรยาของท่านเลย จงตั้งใจรับราชการไปเถิด นับแต่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตทำสงครามตีบ้านเล็กเมืองน้อย มากำหนดได้7 ปี 7 เดือน 7 วัน ก็ได้สมบัติในชมพูทวีปถึง101พระนคร ยังเหลืออยู่แต่เมืองมิถิลามหานครเท่านั้น แล้วท้าวเธอก็ชวนเกวัฏพราหมณ์ ให้ยกทัพไปตีเมืองมิถิลา แต่วัฏพราหมณ์ทูลห้ามเสีย กษัตริย์ทั้ง101พระนครนั้น ต่างก็อ้อนวอนเกวัฏพราหมณ์ให้ยกไปตีเมืองมิถิลา แต่เกวัฏพราหมณ์ได้ห้ามเสียว่าอย่าไปเลย เราพากันกลับไปเลี้ยงเหล้าชัยบาลในเมืองของเราให้สนุกสนานดีกว่า อันเมืองมิถิลานั้นอยู่ในกำมือของเราแล้ว เราจะไปตีเมื่อไรก็ได้ ว่าแล้วพระเจ้าจุลนีพรหมทัตกับเกวัฏพราหมณ์ก็พาท้าวพระยาทั้งปวงกลับไปสู่อุตรปัญจาลนคร กำหนดวันจะเลี้ยงเหล้าชัยบาลในพระราชอุทยาน ให้ตกแต่งพระราชอุทยานอย่างมโหฬาร ตั้งที่ประทับของท้าวพระยาทั้ง101พระองค์ไว้เป็นลำดับ ตั้งตุ่มสุราเมรัยไว้มากกว่าร้อยกว่าพัน จัดข้าวปลาอาหารไว้พร้อมเสร็จทุกประการ ฝ่ายบุรุษสอดแนมของพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ก็ส่งข่าวไว้ให้พระมหาสัตว์เจ้าทรงทราบ พระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็ทรงเมตตากรุณาแก่กษัตริย์ทั้งปวง ที่จะต้องตายด้วยเหล้าชัยบาลอันเจือด้วยยาพิษ จึงทรงส่งสหชาติโยธา1,000ของพระองค์ ไปพร้อมด้วยศาสตรา โดยให้อานัตสัญญาเป็นกลอุบายต่างๆ เพื่อให้ไปทำลายพิธีเลี้ยงเหล้าชัยบาลนั้นเสีย สหชาติโยธาทั้งปวงก็พร้อมกันยกไปสู่เมืองพระเจ้าจุลนี เข้าไปในพระราชอุทยานแล้ว ก่อการทะเลาะวิวาทขึ้นกับพวกข้าราชการพลโยธาหาร อันจัดการอยู่ในพระราชอุทยาน โดยทำเป็นแย่งที่ประทับว่า ท่านทั้งปวงจงจัดที่ประทับสำหรับพระเจ้าวิเทหราช ซึ่งเป็นเจ้านายของเรา ให้คู่เคียงกันกับที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าจุลนี ถ้าไม่จัดให้ดังนี้ เราจะทำให้เสียพิธีการ ว่าแล้วก็โห่ร้องขึ้นเอิกกระเริก เหมือนกับพวกอสูรทำสงครามกับพวกเทพยดา แล้วช่วยกันต่อยเสียซึ่งตุ่มสุราทั้งหลาย ให้แตกกระจัดกระจายไป สาดเทเสียซึ่งข้าวน้ำโภชนาหาร แล้วรีบพากันหนีกลับคืนสู่เมืองมิถิลา ครั้งนั้น อำมาตย์ราชเสนาโยธาหาร ข้างฝ่ายพระเจ้าจุลนีพรหมทัต กับกษัตริย์101พระองค์ มีสมเด็จพระเจ้าจุลนีพรหมทัตเป็นประธาน ต่างก็โทมนัสขัดแค้นต่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าเป็นนักเป็นหนา พระเจ้าจุลนีพรหมทัต ทรงขัดเคืองพระบรมโพธิสัตว์เจ้าว่า กระทำให้เป็นอันตรายแก่สุราอันประกอบด้วยยาพิษ ทำให้เสียความคิดของพระองค์ พระยาทั้ง101นั้นก็ทรงขัดแค้นว่า เสียโอกาสที่จะได้ดื่มเหล้าชัยบาลให้สนุกสนาน ไม่ควรเลยที่มโหสถ ใช้ให้คนมากระทำการล้างพิธีสุราบานของพวกเราเช่นนี้ พวกพลโยธีทั้งปวงก็ขัดแค้นว่าพวกเราจะได้กินเหล้าให้สนุกสนาน ไม่ต้องเสียเงินเสียทองแล้ว เหตุไรมโหสถจึงใช้คนให้มาทำลายเสีย แล้วก็พากันโกรธแค้นพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทั่วทั้งมวล ในครั้งนั้น พระเจ้าจุลนีพรหมทัต จึงมีพระบรมราชโองการตรัสแก่ท้าวพระยาทั้ง101พระองค์ว่า ดูก่อนชาวเราผู้กล้าหาญ การทั้งนี้ มโหสถได้กระทำให้เกิดความขัดแค้นแก่พวกเรานักหนา ควรที่พวกเราจะยกทัพไปสู่เมืองมิถิลามหานคร จับเอาตัวมโหสถกับพระเจ้าวิเทหราช บั่นศีรษะเสียประจานเสีย ให้สมกับที่ได้กระทำแก่พวกเรา แล้วพวกเราจึงเลี้ยงเหล้าชัยบาลต่อภายหลัง ท่านทั้งปวงจงจัดแจงพลโยธาหารให้พร้อมเพรียงกันเถิด ตรัสสั่งท้าวพระยาทั้ง101ดังนี้แล้ว ก็เสด็จเข้าสู่ที่สงัด ตรัสปรึกษากับเกวัฏพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ เกวัฏพราหมณ์จึงกราบทูลขึ้นว่า ขอพระราชทานอันเมืองมิถิลานั้น มโหสถบัณฑิตคิดการพิทักษ์รักษาไว้เป็นอันดี มีอุปมาเหมือนกับสุวรรณคูหาที่พญาราชสีห์พิทักษ์รักษาไว้ฉะนั้น การที่จะไปรบเอาเมืองมิถิลานั้น เห็นจะไม่สำเร็จได้ดังปรารถนา จะได้ความอัปยศอดสูเสียเปล่าๆ เมื่อเกวัฏพราหมณ์กราบทูลดังนี้ สมเด็จพระเจ้าจุลนีพรหมทัตหาได้ทรงเชื่อฟังไม่ ด้วยอาศัยที่พระองค์มัวเมาไปด้วยขัตติยมานะ ทรงพระดำริว่า มโหสถคนเดียวเท่านั้นจะวิเศษอะไรนักหนา ทรงดำริอย่างนี้แล้ว ก็พร้อมด้วยท้าวพระยาทั้ง101พระองค์ กรีธาจตุรงค์พลทหาร ประมาณ18อักโขภิณี บ่ายหน้าเฉพาะต่อเมืองมิถิลามหานคร ส่วนบุรุษสอดแนมทั้งหลาย ก็ส่งข่าวไปถึงพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทุกๆวันว่า พระพุทธเจ้าข้า เวลาวันนี้พระเจ้าจุลนีพรหมทัตรีบรัดยกกองทัพมาถึงที่นั้นที่นั้นแล้ว ขอพระองค์อย่าได้ประมาทเลย พระบรมโพธิสัตว์เจ้าทรงจัดแจงเครื่องสรรพยุทธและจตุรงค์พลโยธาหารให้ขึ้นไปประจำการอยู่บนเชิงเทินและที่ป้อมค่ายคูประตูหอรบโดยรอบพระนครอย่างกวดขัน ในกาลเวลาพลบค่ำวันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าจุลนีพรหมทัตจึงทรงยกกองทัพหลวงล่วงเข้าไปในกรุงมิถิลามหานคร บรรลือสุรสิงหนาฏประกาศสั่งกองทัพทั้งปวง ให้ล้อมพระนครมิถิลาไว้ถึง4ชั้น คือล้อมไว้ด้วยกำแพงช้างชั้นหนึ่ง กำแพงม้าชั้นหนึ่ง กำแพงรถชั้นหนึ่ง กำแพงพลบทจรเดินเท้าชั้นหนึ่ง ดูหนีแน่นหนาไปด้วยเสนาช้าง เสนาม้า เสนารถ เสนาพลบทจรเดินเท้า แต่ละเหล่าละเหล่า ล้วนเข้มแข็ง ถือหน้าไม้ปืนไฟ ศาสตราอาวุธน้อยใหญ่ น่าสะพรึงกลัว ล้อมเมืองมิถิลาอันกว้างถึง6โยชน์ไว้รอบหาระหว่างไม่ได้ กองทัพตั้งเป็นถ่องแถวเป็นหลั่นเป็นชั้นกัน สล้างสลอนไปด้วยพัดโบกและจามรเศวตฉัตรพัดวาลวิชนี กำหางนกยูงและเครื่องสูงต่างๆ สล้างสลอนไปด้วยธงชัยและธงช่อ ฉัตรน้อยฉัตรใหญ่ สว่างไสวไปด้วยแสงคบเพลิง อันโยธาทั้งหลายจุดขึ้นมากกว่าหมื่นกว่าแสน รุ่งเรืองแปลปราบไปด้วยแสงหอกดาบ และเครื่องประดับประดาแห่งพลโยธาหาร ปานประหนึ่งว่าแสงดาวประกายพฤกษ์ในนภาลัยประเทศเวหา เมืองมิถิลาอันกว้างขวางได้6 โยชน์ก็รุ่งโรจน์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ด้วยแสงคบเพลิงและแสงเครื่องประดับกับแสงศาสตราวุธทั้งหลาย พลโยธาทั้งหลายทั้งกองทัพหลวงและกองทัพราช บ้างก็โห่ บ้างก็เกริ่น บ้างก็ผิวปาก ตบมือคุกคามคำรามร้อง บ้างก็ตีค้องน้อยค้องใหญ่ กลองน้อยกลองใหญ่ เสียงอึกทึกครึกโครมไป เสียงช้าง ม้า ค้อง กลอง แตร สัง ดังสนั่นหวั่นไหว เสียงโห่ร้อง เกริ่นเสียงร้องตักเตือนกัน ให้นั่งยามตามพิทักษ์รักษาหน้าที่อึงคนึงสนั่นไป มีอุปมาดังพื้นแผ่นดินจะถล่มทลายลงก็ปานกัน ครั้งนั้นนักปราชญ์ทั้งสี่พากันสะดุ้งตกใจกลัว ไม่รู้หน้าหลังว่ากองทัพของใครยกมาตั้งล้อมพระนคร จึงรีบพากันไปเฝ้าสมเด็จพระเจ้าวิเทหราช กราบทูลให้ทรงทราบตามเหตุการณ์ที่ตนได้เห็นและได้ยินมา สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชทรงตระหนกตกประหม่า เผยออกมาซึ่งสีหบัญชรช่องพระแกล ทอดพระเนตรแลออกไปดูกองทัพ ก็ทรงทราบว่าเป็นกองทัพของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตยกมา ท้าวเธอยิ่งตระหนกตกประหม่า ตรัสปรับทุกข์กับนักปราชญ์ทั้งสี่ว่า ครั้งนี้ชีวิตของเราทั้งสิ้นจะพินาศไปด้วยอำนาจข้าศึกแล้ว พรุ่งนี้เช้า พระเจ้าจุลนีพรหมทัตก็จะบุกเข้ามาจับพวกเราไปประหารเสียสิ้นโดยไม่ต้องสงสัย โพธิสัตโต ปนัสสาคัตตภาวังยตวา ฝ่ายว่าสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ครั้นทรงทราบว่ากองทัพพระเจ้าจุลนียกมาล้อมพระบุรีไว้แล้ว จึงเสด็จเข้าสู่ที่เฝ้าของพระเจ้าวิเทหราช ด้วยกริยาอันองอาจดังไกรสรราชสีห์ โดยไม่ทรงครั่นคร้ามต่ออรินทราชไพรี ถวายบังคมขัตติยาธิบดีวิเทหราชแล้ว ก็ยืนเฝ้าอยู่ในที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง พอสมเด็จพระเจ้าวิเทหราชได้ทอดพระเนตรเห็นพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ก็ค่อยดีพระหฤทัยขึ้น ด้วยทรงพระดำริเห็นว่า ผู้อื่นนอกจากมโหสถแล้ว ย่อมไม่มีใครที่จะต่อสู้ภัยรีในครั้งนี้ได้ จึงตรัสโดยนัยแห่งพระคาถา ดังที่ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนาว่า ปัญจปาโลสัพพเสนายะเป็นอาทิ แปลความว่า ดูก่อนมโหสถ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตยกกองทัพมาในครั้งนี้ ประกอบด้วยพลโยธียากที่จะประมาณว่ามีเท่าไร พร้อมด้วยพลช่างไม้ อันถือเอาเครื่องไม้มาทำการ เป็นต้นว่า วิรันและข่ายปิดป้องกำบังกายแห่งตนแห่งตน ประกอบด้วยพลบทจรอันเข้มแข็งแต่ละเหล่าละเหล่า ล้วนเรี่ยวแรงแข็งกล้าในพยุหสงคราม อาจสามารถจะลุกลามเข้าไปในระหว่างแห่งข้าศึกได้โดยไม่ทันเห็นตัว บั่นเอาศีรษะแล้วนำมา เวลานี้อื้ออึงไปด้วยเสียงช้าง ม้า รถลาพาหนะ ของกลอง แตร สัง กังสดาล ตามที่เราได้ฟังมาว่า พระเจ้าจุลนีพรหมทัตนั้น มีพลโยธาล้วนแต่สำเร็จในศิลปศาสตร์ทั้ง18 ประการ คนมีปรีชาชาญเฉลียวฉลาดนั้นถึง10 เป็น 11 คนทั้งพระมารดา ข่าวว่าพระมารดาของพระเจ้าจุลนีมีพระปรีชาญาณว่าราชการแทนพระเจ้าจุลนีได้ ดูก่อนมโหสถ เราได้ยินมาว่า พระเจ้าจุลนีนั้นมีพระยาร้อยเอ็ดเป็นบริวาร ยกพลโยธาหารติดตามมาด้วย ครั้งนี้เราจะคิดอ่านเป็นประการใด ฝ่ายสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็กราบทูลรับอาสาว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะกำจัดข้าศึกให้พ่ายแพ้ไปในไม่ช้า ขอพระองค์จงทรงผาสุกเถิด ครั้นกราบทูลดังนั้นแล้ว ก็ถวายบังคมลาออกจากที่เฝ้าไป เป่าร้องชาวพระนครให้เล่นมหรสพกันขึ้นอย่างเอิกเกริกโกลาหล ห้ามไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งแสดงความทุกข์ร้อน ราชานคเรโกลาหรังสุตวา ครั้นสมเด็จพระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้ทรงสดับเสียงมหรสพกึกก้องในพระนคร เช่นนั้นจึงตรัสถามอำมาตย์ทั้งปวงว่า เราได้ยกทัพหลวงมาล้อมพระนครถึง18อโขพินีเช่นนี้ เหตุไรชาวบุรีจึงไม่ตื่นตกใจกลัว กลับพากันมึนเมาในการเล่นอย่างสนุกสนาน ครั้งนั้นพวกบุรุษสอดแนมของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็กราบทูลขึ้นว่า วันนี้พวกข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าไปในพระนครตามประตูน้อยๆ ได้เห็นคนทั้งปวงพากันเล่นมหรสพอยู่ จึงถามเขาว่า ก็เมื่อท้าวพระยาในชมพูทวีปทั้งสิ้น ยกพลโยธามาล้อมพระนครอยู่แน่นหนาถึงเพียงนี้ เหตุไรท่านทั้งปวงจึงไม่พากันทุกข์ร้อนเลย ชาวพระนครตอบว่า เพราะเหตุว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราได้ตั้งความปรารถนาไว้ตั้งแต่เวลาพระองค์ยังทรงพระเยาว์อยู่ว่า ถ้าหากพระยาในชมพูทวีปทั้งสิ้น ยกกองทัพมาล้อมพระนครของพวกเราเวลาใด เราจะให้ชาวพระนครเล่นมหรสพให้สนุกสนานในวันนั้น บัดนี้พระเจ้าอยู่หัวของพวกเราได้เสด็จออกมาเสวยน้ำจันทร์อยู่ที่ท้องพระโรงหลวง พร้อมด้วยอำมาตย์ราชเสนาทั้งปวง ชาวพระนครเขาได้บอกแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอย่างนี้พระพุทธเจ้าข้า พรหมทัตโตเตสังกถังสุตตวา สมเด็จพระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้ทรงสดับคำกราบทูลมุสาวาทของบุรุษซึ่งเป็นคนสอดแนมของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าอย่างนี้แล้ว ก็ทรงพระพิโรธเป็นกำลัง จึงเปล่งพระสุรสิงหนาทประกาศแก่พลโยธาทั้งปวงว่า สูเจ้าทั้งหลายอย่าได้ช้า จงเร่งกันยกเข้าตีพระนครให้ได้ในวันนี้ แล้วตัดศีรษะพวกที่เล่นมหรสพบรรทุกเกวียนออกมา พร้อมทั้งพระยาวิเทหราชและพระมโหสถ ให้กูได้ดูน้ำหน้าจงเร็วพลัน สุรโยธาทั้งหลายก็พร้อมกันยกไปเป็นหมู่เป็นหมู่ บ้างเต้น บ้างโลด บ้างรำเพลงหอก เพลงดาบ เพลงง้าว เพลงทวน ยิงธนู ศร เกาทัน หน้าไม้และปืนยาว ตรงเข้าไปสู่ในที่ใกล้กำแพงค่ายคูประตูหอรบ เสียงตลบกลบดินฟ้าอากาศ มีอาการปานประหนึ่งว่าจะครอบงำย่ำยีเสียซึ่งกรุงมิถิลามหานคร ให้แหลกละเอียดเป็นผงเผาเถ้าธุลีไปในบัดเดี๋ยวใจ ฝ่ายโยธาของพระบรมโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งรักษาอยู่บนหอรบและเชิงเทินนั้น ก็สาดเทลงมาด้วยน้ำร้อนๆ โคลนร้อนๆ กรวดร้อนๆ ศิลาร้อนๆ ยิงลงมาซึ่งธนู ศร เกาทัน หน้าไม้ และปืนยาว พุ่งลงมาซึ่งหอกและแหลนหลาว ราวกับห่าฝน ตกลงมาถูกต้องพวกพลของพระเจ้าพรหมทัตป่วยเจ็บล้มตายเป็นอันมาก จนกองทัพเหล่านั้นได้แตกร่นออกไป ฝ่ายพลโยธาของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็คุกคามด่าว่าเย้ยหยัน ยักคิ้วหลิ่วตา แลบลิ้นหลอกว่า เหวยเหวย ไอ้ชาวกองทัพ พวกมึงชวนกันมาล้อมเมืองของกู แห้งเกรียมแกร่วอยู่ หามีอะไรจะกินไม่ พวกกูจะให้ทานพวกมึงกินบ้าง ว่าแล้วก็โยนกระติกเหล้าและข้าวปลาอาหารลงไปให้ พวกพลโยธาหารของฝ่ายพระเจ้าจุลนีก็กลับเข้าไปกราบทูลว่า ไม่สามารถจะตีหักเข้าไปในพระนครได้ ขอพระองค์จงทรงหาอุบายใหม่เถิด พระเจ้าจุลนีก็สั่งให้พลโยธีหยุดพักอยู่ถึง5 วัน ก็ยังไม่เห็นช่องที่จะตีเอาพระนครได้ จึงตรัสถามเกวัฏพราหมณ์ว่าจะทำประการใด เกวัฏพราหมณ์จึงกราบทูลว่า เมืองนี้มีแม่น้ำอยู่นอกเมือง พวกเราจงล้อมเมืองนี้ไว้ ให้จงหมดน้ำในบ่อ และสระอันมีอยู่นอกเมือง ก็จะตีเมืองได้โดยง่าย บุรุษสอดแนมของพระบรมโพธิสัตว์ ก็เขียนหนังสือผูกลูกธนูยิงเข้าไป ให้ชาวเมือง ชาวเมืองก็นำหนังสือนั้นไปให้แก่พระบรมโพธิสัตว์เจ้า พระองค์จึงให้ไปตัดเอาไม้ไผ่ยาว60 ศอก มาผ่าออกให้เป็นสองซีก แล้วเลาะข้อข้างในเสียให้เกลี้ยงเกลา แล้วประกบกันเข้า เอาเชือกมัดให้มั่นคง อุดด้วยดินเหนียว แล้วพระองค์ก็เอาเมล็ดบัวปลูกลงไปในสระโบกขรณี ให้เอาไม้ไผ่ที่ทำไว้นั้น สวมพืชบัวไว้ เทน้ำลงไปให้เต็มทุกลำ แล้วทรงอธิษฐานว่า ขอให้เกิดเป็นสายบัวยาวจนสุดไม้ไผ่ ในเวลากลางคืนนี้จงได้ ด้วยอำนาจอธิษฐานของพระองค์ ก็มีสายบัวงอกยาวขึ้นจนสุดไม้ไผ่ในชั่วคืนเดียว เช้าขึ้นจึงให้พวกทหารโยนสายบัวเหล่านั้น ออกไปให้พวกกองทัพ กองทัพก็นำไปแจ้งแก่พระเจ้าจุลนี พระเจ้าจุลนีจึงตรัสถามเหล่าอำมาตย์ว่า สายบัวเหล่านี้มีอยู่ในที่ไหน พวกสอดแนมของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็ทูลเป็นคำเท็จว่า สายบัวเหล่านี้เกิดอยู่ที่ตามริมสระฝั่งสระโบกขรณี อันมีอยู่ภายในเมือง พระเจ้าจุลนีก็ทรงเข้าพระทัยว่ามีสระลึกนักหนา จึงตรัสปรึกษากับเกวัฏพราหมณ์อีกเป็นครั้งที่สองว่า จะทำเป็นประการใด เกวัฏพราหมณ์กราบทูลอุบายว่าต้องล้อมไว้ให้ชาวเมืองอดข้าว พวกบุรุษสอดแนมของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็เขียนหนังสือผูกลูกศรยิงเข้าไป แจ้งให้พระบรมโพธิสัตว์เจ้าทราบอีก พระบรมโพธิสัตว์ก็สั่งให้พลทหารขนเอาโคลนเลนขึ้นไปบนเชิงเทิน แล้วให้หว่านพืชข้าวกล้าลง พืชข้าวกล้านั้นก็ขึ้นสูงพ้นกำแพง ด้วยอำนาจพระบารมีของพระองค์ พอพระเจ้าจุลนีได้เห็นจึงตรัสถามว่า นั่นเป็นอะไร บุรุษสอดแนมของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็กราบทูลพลางอีกว่า นั่นเป็นข้าวที่เหลือจากยุ้งฉาง ซึ่งเขาเทไว้ตามเชิงเทิน ถูกน้ำฝนก็งอกงามขึ้นเป็นข้าวกล้า เมื่อพระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับดังนี้ จึงตรัสถามอุบายใหม่กับเกวัฏพราหมณ์ เกวัฏพราหมณ์ก็ทูลว่า ต้องล้อมไว้จนชาวเมืองสิ้นฟืน พวกจารบุรุษก็ทูลพรางพระเจ้าจุลนีว่า มโหสถได้ตระเตรียมบ้านเมืองไว้อย่างบริบูรณ์ ด้วยข้าวน้ำฟืนผักทุกประการ ที่แลเห็นนั้นเป็นกองฟืนอันเหลือจากที่เก็บทั้งนั้น เวลานั้น พระเจ้าจุลนีก็ทรงท้อพระทัยว่าที่จะล้อมเมืองนี้จนให้หมดน้ำหมดข้าวหมดฟืนนั้นยากนัก เราควรจะยกกองทัพกลับไปเสีย แต่เกวัฏพราหมณ์ได้ทูลคัดค้านว่า เมื่อสู้รบด้วยศาสตราวุธไม่ได้ชัยชนะแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าก็จะสู้รบในทางธรรม คือให้เชิญมโหสถออกมา โต้กันในทางสนทนาธรรม ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนแก่กว่ามโหสถ มโหสถต้องไหว้ข้าพระพุทธเจ้าก่อน แล้วให้ถือว่าข้างพระเจ้าวิเทหราชแพ้ ขอให้พระองค์จงแจ้งไปแก่พระเจ้าวิเทหราชว่า เราทั้งสองจักต้องแพ้และชนะกันโดยธรรม คือจงให้นักปราชญ์ของเราทั้งสอง ออกมาโต้กันด้วยการสนทนาธรรมที่ภายนอกพระนครเถิด พระเจ้าจุลนีก็ทรงเห็นดีด้วย จึงทรงส่งทูตให้เข้าไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราช ตามถ้อยคำของเกวัฏพราหมณ์ พระเจ้าวิเทหราชก็แจ้งแก่พระบรมโพธิสัตว์เจ้า พระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็ทูลรับอาสา แล้วประกาศแก่อำมาตย์ทั้งปวง ให้ออกไปจัดที่สนทนาธรรมของนักปราชญ์ทั้งสองไว้ในภายนอกพระนครเรียบร้อยเป็นอันดีแล้ว พระบรมโพธิสัตว์เจ้า ก็ทูลขอเอาแก้วมณีดวงใหญ่จากพระเจ้าวิเทหราช แล้วขึ้นสู่รถห้อมล้อมด้วยพลโยธาออกไปสู่ธรรมสภา ข้างพระเจ้าจุลนีกับกษัตริย์ทั้ง101พระองค์ ก็เสด็จมาประทับที่พลับพลาใกล้กับที่สนทนาธรรม เพื่อจะทอดพระเนตรนักปราชญ์ทั้งสองสนทนากัน เมื่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าเสด็จมาถึงแล้ว ได้ลงจากรถปราศัยกับเกวัฏพราหมณ์ว่า ข้าพเจ้าได้นำแก้วมณีมาให้ท่านอาจารย์ดวงหนึ่ง แล้วชูแก้วมณีขึ้น ทำอาการเหมือนกับจะยื่นให้เกวัฏพราหมณ์ พอเกวัฏพราหมณ์แบมือรับ ก็ทิ้งแก้วมณีลงไปโดยแรง แก้วมณีก็พลัดตกจากมือของเกวัฏพราหมณ์ลงไปที่พื้นดิน พอเกวัฏพราหมณ์ก้มลงจะหยิบแก้ว พระองค์ก็ทรงคว้าจับก้านคอ กดลงไว้กับหว่างขา แล้วประกาศห้ามขึ้นว่า เกวัฏพราหมณ์อย่าไหว้ข้าพเจ้าเลย ดังนี้ถึง3ครั้ง พอพระเจ้าจุลนีกับกษัตริย์ทั้ง101ได้ทรงสดับและมองเห็นอาการดังนั้น ก็ทรงเข้าพระทัยว่าเกวัฏพราหมณ์แพ้แล้ว ต่างก็ตกใจกลัว ได้เผ่นขึ้นทรงม้าควบหนีไปเป็นโอลหม่าน พวกทหารของพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็ร้องเชโยโหสนั่นกันขึ้นว่า พระเจ้าจุลนีหนีไปแล้ว พระเจ้าจุลนีหนีไปแล้ว เวลานั้น พวกทหารทั้งปวงของพระเจ้าจุลนีก็พากันแตกหนีเป็นโอลหม่าน ส่วนพระโพธิสัตว์เจ้าก็จับก้านคอของเกวัฏพราหมณ์ถูไปถูมากับพื้นดิน จนหน้าฉีก ตาฉีก เลือดไหลโซมหน้า แล้วตรัสว่า ดูก่อนคนอันธพาล เรารู้เท่าทันอุบายของเจ้า เจ้าไม่รู้ดอกหรือว่า เราคือมโหสถ ปรากฏกระเดื่องไปทั้งแผ่นดิน ว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาอันแกล้วกล้า ว่าแล้วก็เสือกเกวัฏพราหมณ์ไปตกไกลได้1เส้นกับ15วา ด้วยกำลังของพระองค์ อันเท่ากับกำลังคชสาร5เชือก พอเกวัฏพราหมณ์ลุกขึ้นได้ จึงอุตสาหะตะเกียกตะกายวิ่งตามกองทัพไป ฝ่ายพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็เสด็จกลับเข้าสู่พระนคร พร้อมด้วยพลนิกรหมู่ใหญ่ แล้วปิดประตูพระนครเสียทันที ของดเรื่องเบื้องหน้าไว้เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้